เก็บ เอามานี่เลยเอามาให้แม่
ไปเดี๋ยวไปซื้อแล้วไป
น้องพูน ฮัลโหล <laughs> จะไปไหนคะ
ไปวัดขายใจขายใจแขก
ไปไหนคะ
จะช่วยไปวัด
เจอะไรเนี่ย มอไซค์
มันเยอะจัดเลยแล้วเนาะ
ฮัลโหล ได้เราไป ทำบุญกัน
เอาเอาแบบมีฟิลเตอร์ หน้าแม่ไม่สวย ได้หนูก็ไม่สวยเหมือนกันเนี่ย
ปิดทองฝังลูก
วันนี้ท่านเชิญลงไปได้ ฉันมาชวนเธอ เสียกันมาวันนี้มาลงรอยกันนะจ๊ะ มาสร้างความสุขความสงบความร่มเย็นให้กับตัวเราครอบครัว จึงขอเชื้อเชิญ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 ขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธา ขอเชิญท่านมาสร้างความร่มเย็นตรงนี้ให้แก่ตัวและครอบครัว คือสร้างกระเบื้องนะครับ
วัดป่าเจ้าพระยา
โยมเข้ามาเลยที่คนเยอะๆนี่แหละที่คนเยอะๆเนี่ยโยมเดินเข้าไปเลยเดินเข้ามาเลยนะดอกไม้เลยดอกไม้เทียนอยู่ข้างในนี่โยมนะเออเดินเข้ามาเลยเข้ามาเลยนะอ่าเนี่ยเนี่ยแหละเดี๋ยวคณะกรรมการของเราจะบอกนะเดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาเลยนะเจลฟี่หน่อยนะโยมแล้วเจลฟี่พระป่าลอยฟ้าหน่อยนะโยมนะอ่าโยมมาเลยนะอ้าวพัฒนานี่อ่าตรงนี้โยมนะตรงนี้นะนะดอกไม้ธูปเทียนอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้ที่คนเยอะๆเนี่ยโยมนะเข้ามาเลยเข้ามาเลยเดินเดินเข้ามาเลย ผมน้ำมนต์อยู่ตรงนี้โยมนะผมน้ำมนต์อยู่ตรงนี้อ้าว
อันเนอะ
ถวายสังฆทานก็ในพระอุโบสถนะโยมนะถวายสังฆทานก็ที่ในพระอุโบสถนะโยมนะอ่าโยมก็ไปถวายสังฆทานได้นะในพระอุโบสถนะโยมนะเอาขอโมทนาสาธุสาธุ
ขึ้นไปข้างบนเนี่ยลูกนี้ อันนี้ลูกที่เท่าไหร่ลูกที่สาม
ทำไมเงินมันเยอะขนาดนั้น ที่หนึ่งนะคะอยู่ในโบสถ์ชั้นล่างนะคะ
อันนี้พระป่าลอยฟ้า
อ้าวเข้าข้างในนี่โยมนะดอกไม้ธูปเทียนข้างในนี่ดอกไม้ธูปเทียนข้างในที่อยู่ที่คณะกรรมการอยู่ที่ กองอำนวยการนี่โยมนะดอกไม้ธูปเทียนที่กองอำนวยการที่เข้ามาเลยนะเข้ามาเลยเข้ามาเลยเดินตรงเข้าข้างในเลยนะเดินตรงเข้าเข้าข้างในเลยนะดอกไม้ธูปเทียนข้างในนี่นะพี่น้องที่ยังไม่ได้ดอกไม้ธูปเทียนก็เข้ามาข้างในนี่เลยนะมันจะเข้ามาข้างในนี่เลยนะการเป็นร่วมกันซื้อเสื้อบูชาเสื้อเพื่อกุศลเพื่อบุญเพื่อกุศลเอาไว้ติดเนื้อติดตัวเวลาเราไปไหนมาไหนเราใส่ไหนก็มีแต่ความสุขไปที่ไหนก็เลยมีแต่ความเจริญเราก็ติดเสื้อเสื้ออยู่ที่พระป่าลอยฟ้านะเพราะเสื้ออยู่ที่พระป่าลอยฟ้าพี่น้องท่านใดต้องการเสื้อวัดป่าเจ้าพระยาก็สามารถบูชาได้เข้ามาข้างในโยมนะเข้ามาข้างในเลยถ้าเข้ามาข้างในเลยนะดอกไม้ธูปเทียนอยู่ข้างในนี้ดอกไม้ธูปเทียนอยู่ข้างในนี้บูชาข้างในนี่โยมนะเข้ามาเลยเข้ามาเลยสามารถบูชาดอกไม้ธูปเทียนได้
ลูกที่สี่ เอาแล้ว
ข้างในนี้โยมนะดอกไม้ธูปเทียนอยู่ข้างในนี้นะที่กองบริการนี้กองบริการนี้ พี่น้องท่านใดเข้ามาเลยเข้ามาเลย
อันนี้ลูกที่ห้า
ขอโมทนาสาธุสาธุกับพี่น้องที่เป็นเจ้าภาพร่วมเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินร่วมกับวัดป่าเจ้าพระยานะขอโมทนาสาธุสาธุนะโยมนะขอโมทนาสาธุสาธุ ทุกคนด้วยนะขอโมทนาสัพพะทุกข์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะเคราะห์กลางวันสัพพะเคราะห์กลางคืนข้อวันข้อเดือนข้อปีนะข้อใดๆที่มีก็ออกจากไปทิ้งเคราะห์ร้ายก็ไว้ที่วัดเจ้าพระยานะโยมนะสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
เหลือแผ่น
นะอนุโมทนาสาธุนะหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยนะไปที่ไหนก็ให้เงินเป็นกองมีทองใส่คอทุกคนทุกท่านนะสาธุสาธุอนุโมทามิ
สาธุสาธุสาธุ
อ้าวโยมนะโยมท่านใดจะร่วมเป็นเจ้าภาพ ซื้อกระเบื้องบูชากระเบื้องกับวัดเจ้าพระยาคณะกรรมการวัดเจ้าพระยาก็ขอโมทนาสาธุด้วยนะโยมนะหรือจะเป็นเจ้าภาพสร้างผ้าไตรกับคณะกรรมการและ เจ้าวาดวัดป่ เจ้าพระยาก็ขอโมทนาสาธุสาธุด้วยโยมนะร่วมบุญร่วมกุศลกันนะก็จะมีการบวชนาคบวชเป็นพระในวันที่สาม เชิญนั่งเชิญนั่งเชิญนั่ง เชิญนั่งนี้ก่อนเชิญนั่งนี้ก่อน
แรงทุกคนนะโยมนะ
นะ
ตอนนี้ดื้อไหมเนี่ย
ดื้อไหม
ดื้อไหม
ฮะดื้อไหม
ครับ
เดือนข้อปีนะข้อที่ใดๆที่ไล่ออกจากไปหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยนะอยู่เย็นเป็นสุขทุกคนทุกท่านด้วยนะสาธุสาธุอนุโมทามินะ
สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคน
อ้าวโยมท่านใดจะบูชาเสื้อ้
วันนี พวกเราพามาทำบุญ
วัดป่าเจ้าพระยา นะเพื่อเป็นสิริมงคลนะ
ปิดทองฝังลูกนิมิตจ้ะ
อุดมมงคลด้วย มงคลด้วยน้ำมัตถุน้ำน้ำมัตถุรัตนะ
จากวัดป่าเจ้าพระยา
น้ำมัตถุพุทธศาสนะน้ำมัตถุพุทธศาสนะโยมสามารถไปได้นะนะ
สวยมาก
โยมสามารถบูชาได้นะน้ำมัตถุพุทธศาสนะโยมนะอ่ามีเสื้อของเราให้บูชาน้ำมัตถุริยศาสนะอ่าผู้ท่านใดต้องการเสื้อน้ำมัตถุ พุทธศาสนะก็บูชาได้นะโยมนะอ่าอยู่ที่ตรงพระป่าลอยฟ้านะเราติดไว้ให้โยมนะวัดป่าเจ้าพระยาน้ำวัตถุพุทธน้ำวัตถุพุทธศาสนะ
มาไหมนั่งนั่นแน่ ร้อนลูก
อ่าขอโมทนา
ร้อนนั่ง
ให้ความความความป่วยความไข้ไม่ได้ให้กันทีนะปีนี้เอาที่คนที่วัดเนี่ยเนาะ อ่าเอาแต่ความไม่จะโรคมีไข้กลับบ้านไปนะ อ่าพระที่ท่านก็ไม่พระท่านรับได้หมดครับ อ่า สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ